ขอบคุณมึงมากนะเว้ย ทั้งเรื่องที่ มึงสอนเปียโนกู แล้วก็ เรื่องอื่นๆด้วย เป็นไรป่าวะ
คือ กูมีเรื่องอะไรจะบอกมึงว่ะ คือ คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกเว้ย แต่แบบ เพลงคลาสสิกอ่ะ มันก็ ไม่มีเนื้อร้อง มันใช้แค่แบบดนตรีล้วนๆใช่ไหมแบบในการแบบเอ่อ สื่อสารความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย อืมคือ ถ้ามึงจะ เล่นได้หรือว่าเล่นดีอะนะมันก็ มันมันก็ต้องรู้สึกเองก่อนอะ อย่างเพลง Wedding March ไง มึงก็ต้องนึกถึง เรื่องความรัก เออแล้วก็ เออ <laughs> หรือคนที่มึงชอบ อะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมัน มันมัน มันอาจจะฟังดูเข้าใจยากใช่ป่าวะ แต่ถ้ามึงมึงไม่เข้าใจก็ไม่ต้องสนใจมันก็ได้เว้ย
เข้าใจดิวะ มึงคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็กูชอบมึงอะ
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ